สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ในเช้าวันนี้ก็อยากจะหนุนใจยามเช้าให้พี่น้องได้กำลังที่มาจากพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่า พระองค์ทรงฟัง พระเจ้าทรงฟัง อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 24 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 24 พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะพระองค์มิได้ทรงดูถูกหรือสะอิดสะเอียนต่อความทุกข์ยากของผู้ทุกข์ใจ และไม่ได้ซ่อนพระพักตร์จากเขา เมื่อเขาทูลขอความช่วยเหลือ พระองค์ทรงฟัง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะพระองค์มิได้ทรงดูถูกหรือสะอิดสะเอียนต่อความทุกข์ยากของผู้ทุกข์ใจ และมิได้ซ่อนพระพักตร์จากเขา เมื่อเขาทูลขอความช่วยเหลือ พระองค์ทรงฟัง พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้เมื่อเราอ่าน เราได้พบบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นความรักของพระเจ้า เป็นความ เอาใจใส่ของพระเจ้า พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความรักและก็ความเมตตา พระเจ้าไม่เคยดูถูกนะครับ พระองค์ไม่เคยซ้ำเติมเราเลย หรือแม้กระทั่งรังเกียจ ความทุกข์ใจของเรา พระองค์ไม่รังเกียจเรา พระองค์ไม่รู้สึก รังเกียจความทุกข์ใจของเราที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่พระองค์ทรงเข้าใจ พระเจ้าเข้าใจคนเหล่านั้น หรือว่าเราเองที่กำลังทุกข์ใจอยู่ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำด้วยความไม่รู้ หรือสิ่งที่เราทำพลาดไป แล้วมันทำให้เราต้องทุกข์ใจ พระองค์ก็ไม่โทษว่า พระองค์ไม่ดูถูกว่าเราโง่ หรือว่าเราทำไมเราทำแบบนั้นแบบนี้ พระเจ้าไม่ดูถูกเรา พระองค์ ไม่ได้ดูถูกความทุกข์ใจของเรา เมื่อเราทุกข์ใจพระเจ้าเข้าใจเรา พระองค์พร้อมที่จะรับฟัง ว่าเรา เป็นอะไร พระองค์รับฟังเรานะครับ เวลาที่เราบอกกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานเนี่ย พระเจ้าก็ยอมฟังเรา พระเจ้าอยากจะให้เราพูดกับพระองค์ และพระองค์พร้อมที่จะ ให้เราได้รับการปลอบใจ เล้าโลมจิตใจ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเมื่อเราบอกกับพระเจ้า เมื่อเราอ้อนวอนร้องทูลกับพระเจ้าเนี่ย ขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อ 1 บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก นี่เป็นพระลักษณะของพระเจ้า พระองค์เป็นที่ลี้ภัย พระองค์เป็นกำลังของเรา และเป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมเลยนะครับ อยู่ในความยากลำบาก พร้อมเลย เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก พระองค์พร้อมเป็นที่ลี้ภัย พระองค์พร้อมเป็นกำลังให้กับเรา และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา พระองค์พร้อมเสมอที่จะดูแล ลูกของพระองค์ พี่น้องครับวันนี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรก็ตาม ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น ความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเรา เราทูลขอพระเจ้า ขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเราเลยนะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา พระองค์รอที่จะให้เราขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และพระองค์พร้อมที่จะชูใจเรา หากวันนี้เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พระเจ้าไม่ดูถูกเรา พระเจ้าไม่ซ้ำเติมเรา พระเจ้าไม่บอกว่าทำไมเราอ่อนแอ ทำไมเราไม่เข้มแข็งเลย ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ พระเจ้าไม่มามัวแต่นั่งถามว่า หรือว่ามานั่งกล่าวโทษว่าทำไมทำไมทำไม ต่างจากมนุษย์นะครับพี่น้อง ถ้าหลายครั้งเราไปถาม หรือว่าเราไปพูดกับมนุษย์เนี่ย มนุษย์ก็จะพูดกับว่าอะไรครับ บอกว่าทำไมคุณถึงอ่อนแอล่ะ ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นแบบนี้ มนุษย์เรามักที่จะ เหมือนกับต่อว่าก่อน แล้วก็ ตั้งคำถามอะไรมากมายไปหมด แต่พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือ พระเจ้าพร้อมที่จะฟังคำร้องทูลของเรา แล้วก็พร้อมช่วยเหลือให้เราออกจากสถานการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ใจ พระเจ้าจะดึงเราออกจากความทุกข์ใจที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ พระองค์จะช่วยเหลือเรา พระองค์พร้อมอยู่แล้ว พระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่แล้วในยามยากลำบากของเรา หน้าที่ของเราคืออะไรครับ มาร้องทูลกับพระเจ้าเถิด พระเจ้าบอกว่า อย่าคิดเอง อย่ามัวแต่นั่งกังวล นั่งเศร้าโศกเสียใจ นั่งทุกข์ใจ พระเจ้าบอกว่ามานี่ มาบอกเรา มาร้องทูลต่อเรา เพราะเรารอที่จะช่วยเจ้าอยู่ พระเจ้ารอที่จะให้เรามา ขอความช่วยเหลือกับพระองค์ และพระองค์จะช่วยเหลือ คนเหล่านั้นที่ร้องทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงฟัง พระเจ้าพร้อมที่จะฟังเรานะครับ ขอให้เราทูลทุกเรื่องให้กับพระเจ้า พี่น้องครับ อย่าลืมที่จะ อธิษฐาน ร้องทูลกับพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าที่จะให้เรา ฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้า ให้เรารู้ว่าพระเจ้าจะคอยช่วยเหลือเราอยู่ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ พร้อมที่จะฟังปัญหาของเรา พร้อมที่จะช่วยเหลือเรา พร้อมที่จะนำเราออกจากความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการงานของเรา พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกเรื่อง ขอเพียงแค่เราเข้ามาร้องทูลกับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงให้เรานั้นที่จะคิดถึงพระองค์อยู่เสมอ พึ่งพาพระองค์อยู่เสมอ และมั่นใจว่าพระองค์ทรงรักเราและจะช่วยเหลือเราให้พ้นกับความยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ ขอให้วันนี้เราทุกคนที่จะกล้ามาร้องทูลกับพระเจ้า กล้าที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานกับพระองค์อยู่สม่ำเสมอ ขอฝากเราทั้งหลายไว้กับพระองค์ในเช้าวันนี้ ไม่ว่าเราทำสิ่งใดก็ตาม ขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วย เราฝากมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ